สวัสดีค่ะ ตาวฟอร์ดพระนครเกษตร-นวมินทร์นะคะ วันนี้ตาวจะพามาดูตัวนี้ตัว Wildtrak นะคะ ตัวเกียร์ 6 สปีดราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเริ่มต้นจากกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนจากกระจังหน้าเดิมเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor V6 ปี 2022 นะคะ เขียน FORD แบบนี้เลย เดี๋ยวบอกก่อนว่าคันนี้เขาคงคอนเซปต์สีดำทั้งคันเลยนะคะ แต่สีตัวรถเขาเป็นสีเทาดำนะคะ ก็เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor V6 นะคะ เขียน FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ mini light 3จุดนะคะ ที่เป็นสีส้มแบบนี้เลย พอเห็นไหมนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ กันชนด้านหน้าเป็นชุดแต่งของ Y นะคะ ก็คือไม่ได้ถอดกันชนเดิมนะ ครอบกันชนชุดแต่ง Y เข้าไปใหม่นะคะ ก็จะมีเขียนโลโก้ Y อยู่ตรงทางด้านนี้นิดหนึ่ง ตรงนี้แล้วก็ทางด้านล่างนะคะ ปกติแล้วลิ้นตรงเนี้ยหรือคางตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีเทาหรือสีเงินนะคะ ตัวนี้เขาเป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมกันที่ไฟทางด้านหน้านิดหนึ่งไฟทางด้านหน้าสำหรับตัว Next Gen Ranger เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับไฟ C Cam หรือไฟ Daylight นะคะ ที่เป็นตัว C แบบนี้เลยนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ที่เป็นตัวกระบะและตัว Everest นะ แล้วก็ตัวไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ ที่มีไฟ LED อยู่ทางด้านข้างโคมเนี่ย3จุดนะคะ แล้วเขาก็จะสะท้อนตัวโคมออกมา เพื่อให้แสงมีความฟุ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสีขาวนะ แล้วก็มาต่อกันที่ไฟตัดหมอกตัวนี้ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะคะ ที่เป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะ ก็คือถ้าลูกค้าหักพวงมาลัยทางขวาเนี่ย ไฟเขาจะส่องสว่างทางด้านขวาทางด้านเดียว ไฟทางด้านซ้ายเขาจะตัดให้อัตโนมัติ ก็คือเพิ่มแสงทางด้านขวามากยิ่งขึ้น ให้เวลากลับรถหรือเลี้ยวขวาเนี่ย เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ และเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ทางด้านข้างนิดนึง ทางด้านนี้ก็ได้ ด้านข้างตัวนี้มาพร้อมกับคิ้วล้อชุดแต่ง Y เช่นเดียวกันนะคะ จะเขียนโลโก้ Y อยู่ทางด้านนี้เป็นคิ้วล้อแบบ 6 นิ้ว ทรงเดียวกับ Raptor เลยนะคะ เรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ตัวยางเป็นตัวยางแม็กขอบ 20 นะคะ ตัวปกติตัว Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นขอบ 18 นะ แต่ลูกค้า ท่านเนี้ยเปลี่ยนเป็นขอบ 20 นะคะ จะเป็นของ Oasis นะคะ ตัวนี้ offset ลบ 24 นะคะ ก็จะมีความลึกเข้าไปพอสมควรแต่ไม่ลึกมากนะ เป็นยางของโอตานินะคะ All Terrain ซีรีส์ยางที่ 33คูณ12.5 R20 นะคะ ตัวนี้ยก 2 นิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนกใหม่ จากปีกนกเดิม เป็นปีกนกของต้นกล้าสีแดงๆ แบบนี้เลยนะ ก็ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนจะยกเนี่ยตาวแนะนำให้เปลี่ยนปีกนกดีกว่าในระยะยาวมันจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ 6 สปีดเทอร์โบเดี่ยวนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร single turbo หรือเทอร์โบเดี่ยวนะคะ 170 แรงม้า แรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรนะ ตัวนี้มาพร้อมกับ กระจกมองข้างนะคะเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับไฟเลี้ยวทางด้านข้างด้วยและมีแสงสว่าง เวลาปลดล็อกรถนี่จะมีแสงสว่างแบบนี้เลย นะเพื่อให้ส่องสว่างตอนกลางคืนมากยิ่งขึ้นเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้แต่งเสริมเติมหล่ออะไรกันบ้างก็คือมีติดฟิล์มกรองแสงกันสาดนะคะเบ้ารองมือเปิดอันนี้เป็นของแถมมาตรฐานที่มีให้นะคะแล้วก็ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมจะเป็นตัว บันไดข้างเปลี่ยนจากบันไดข้างเดิมเป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะตัวนี้ให้ความหล่อและความแข็งแรง นะคะแล้วก็เวลาเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึง เปิดประตูเนี่ยเขาจะมีไฟส่องสว่างมาให้แต่นี่แสงมันสว่างไปอะ <laughs> มองไม่เห็นนะคะก็จะประมาณนี้เลยก็จะแข็งแรง มากๆเลยนะแล้วตัวบาร์โค้ดตัวนี้ไว้สำหรับสแกน warranty รองรับประกัน1ปีนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ ดีเซล 80 ลิตร ขับกันสนุกเลยนะ 80 ลิตร ก็คือได้ยาวๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว sport bar ที่มากับตัวรถเลยสำหรับตัว Wildtrak นะคะ เป็น sport bar สีเทากาไฟนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกลูกค้าเขาคงคอนเซ็ปต์สีดำทั้งคันนะเขา wrap เป็นสีดำตรงนี้ปกติเขาจะเป็นสีเงิน นี่แบบนี้นะ ขอเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม ราวหลังคาปกติตัวรถเขาจะมีราวหลังคามาให้นะสำหรับตัว Wildtrak มากับโรงงานเลยใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ก็ wrap หลังคาเป็นสีดำด้าน wrap ราวหลังคาเป็นสีดำด้านนะคะ ครอบไฟท้ายติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วเพิ่มมิติมากยิ่งขึ้นสำหรับไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบกึ่ง LED ด้านบนเป็น LED ด้านล่างเป็นไฟหลอดปกติ เป็นลูกผสม ใช่ ครอบฝาท้ายติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เป็นครอบฝาท้ายสีดำด้านนะคะ เขียน FORD เว้นโลโก้ Ford ไว้ เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังแล้วนะคะสำหรับตัว Wildtrak นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 กับตัวรถมีมาให้อยู่ที่ฝาท้ายแบบนี้เลย แล้วก็เป็นฝาท้ายผ่อนแรงด้วย นะคะ โอเค ตัวอะคริลิกเนี่ยติดตั้งเพิ่มเติมเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันเป็นอะคริลิกแบบนูนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะจริงๆแล้ว ตัวอะคริลิกแล้วก็ตัวครอบฝาท้ายนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งไฮไลท์เหมือนกัน กันชนท้าย Hamer น้ำหนักเบาสวยงามและโอบกับตัวรถนะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟท้ายถอยหลังเป็น LED แล้วก็ห่วงโอเมก้าสีแดงที่ลากจูงได้จริงนะ ตัวนี้แข็งแรงมากๆนะ แล้วก็มีช่องเว้นเซ็นเซอร์ไว้ให้สำหรับใส่เซ็นเซอร์แท้ไม่ต้องเจาะตัวกันชน นะ ประมาณนี้
มีช่องไหม
ช่องตรงกลางใช่ไหมคะ ช่องตรงกลางใช้สำหรับติดปากนกแก้วหรือหัวลูกบอลสำหรับลากจูงรถหรือลากจูงเจ็ตสกีหรือเรือได้นะ เดี๋ยวต่อกันด้านในนิดนึง โอเค ทางด้านในตัวนี้เริ่มต้นที่ push start เลย เป็นแบบ push start นะคะ ตัวนี้ Wildtrak เป็น push start นะคะ มีกุญแจอยู่กับตัว push start พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีน้ำหนักเบา เป็น multifunction ทางด้าน ซ้ายของพวงมาลัยจะเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอกลางนะคะ ที่เป็น touch screen ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ แล้วก็มี Wireless Charger มาให้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดอย่างที่บอก แต่สามารถ ปรับ เป็น manual ได้ทางด้านนี้ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัว P ตรงด้านนี้เลยนะ แล้วก็ด้านในของ Wildtrak เนี่ย ลูกค้าจะเห็นใช่ไหมว่ามันเป็นสีดำตัดกับสีส้ม เอกลักษณ์ของ Wildtrak เขาจะเดินด้ายด้วยสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ทั้งคันเลยนะ แล้วตัวนี้เป็นเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับทั้งหมด 6 ทิศทางนะ ก็ปรับกันสบายขับกันทางไกลสบายๆเลย เพราะมีที่หนุนหลังให้แล้วนะสำหรับตัวนี้ นะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะออกรถหรือว่า สนใจ ตัวไหนก็ตามสำหรับตัว Ford Next Generation นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ranger Everest หรือ Raptor สามารถโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0942639626 ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ